คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหม คนที่ไม่พูดมากแต่ทุกคำที่เขาพูดมีน้ำหนัก คนที่ไม่เรียกร้องความสนใจ แต่กลับเป็นคนที่ใครๆก็ให้ความเคารพ เขาไม่ต้องตะโกนว่าเขาเก่ง เขาไม่ต้องรีบตอบไม่ต้องรีบอวด แต่แค่เขานั่งนิ่งๆอยู่ตรงนั้น คุณก็รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง นี่ไม่ใช่พลังที่เกิดจากเสียงดังหรือคำพูดสวยหรู แต่มันคือพลังจากภายใน จากวินัยความคิดความอดทนและการยืนหยัด คนที่แข็งแกร่งเงียบๆแบบนี้แหละที่มักจะไปได้ไกลและอยู่ได้นาน เพราะเขาไม่ต้องเร่งไม่ต้องแข่งแต่เขารู้ทางของตัวเองชัดเจน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 20 นิสัยของคนแข็งแกร่งเงียบๆแต่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้คุณนิ่งขึ้นลึกขึ้น และเป็นคนที่ใครก็ยากจะมองข้าม ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดังขึ้น แต่เปลี่ยนให้มั่นคงขึ้น พร้อมแล้วใช่ไหม มาเริ่มกันเลยครับ 1. รู้จักฟังมากกว่าพูด คนที่แข็งแกร่งจริงๆ มักไม่รีบร้อนที่จะพูดเพราะเขารู้ว่าการฟังคืออาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง พวกเขาฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่เพื่อจะตอบกลับทันทีแต่เพื่อเข้าใจเบื้องลึกของความคิดและความรู้สึกของอีกฝ่าย การฟังทำให้เขามองเห็นภาพรวมเข้าใจสถานการณ์และเข้าถึงใจคนอื่นได้มากกว่าคนที่พูดตลอดเวลา การที่คนคนหนึ่งฟังได้โดยไม่ขัดจังหวะคือการมอบพื้นที่ให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังและความวุ่นวายคนที่ฟังเงียบๆอย่างมีสติคือคนที่โดดเด่นที่สุด เขาไม่ได้พูดเพื่อเอาชนะแต่รอฟังเพื่อเข้าใจ และเมื่อถึงเวลาที่เขาจะพูดคำนั้นจะมีน้ำหนักกว่าร้อยคำพูดจากใครอื่น การฟังจึงไม่ใช่การเงียบเฉยแต่คือการแสดงพลังอย่างสง่างาม 2. มีความมั่นใจในตัวเองแต่ไม่โอ้อวด คนที่แข็งแกร่งไม่จำเป็นต้องแสดงออกเสียงดังว่า ฉันเก่ง หรือ ฉันทำได้ เพราะเขารู้คุณค่าของตัวเองอยู่แล้ว โดยไม่ต้องให้ใครมารับรอง มั่นใจในสิ่งที่เป็นรู้ว่าจุดแข็งของตัวเองอยู่ตรงไหน และไม่หวั่นไหวเมื่อมีใครมองข้าม ในขณะที่บางคนต้องการเสียงปรบมือเพื่อรักษาความมั่นใจคนที่แข็งแกร่ง เงียบๆกลับไม่ต้องการเสียงปรบมือใดๆ เลย เขาเดินไปข้างหน้าในความนิ่งด้วยความเชื่อมั่นที่สั่งสม จากประสบการณ์วินัยและความอดทน และนั่นทำให้เขามีแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ คนรอบข้างสัมผัสได้ถึงความมั่นใจนั้น แม้เขาจะไม่พูดอะไรเลย ความมั่นใจที่ไม่ต้องแสดงคือพลังเงียบที่ทำให้ทุกคนเงยหน้าขึ้นมองโดยไม่รู้ตัว 3. รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง หนึ่งในสัญญาณของความแข็งแกร่งเงียบๆคือการไม่โทษใครแม้สถานการณ์จะยากลำบากแค่ไหน พวกเขาไม่โยนความผิดไม่แก้ตัวไม่เอาคำว่า เพราะคนนั้นเพราะสิ่งนี้มาเป็นเกราะป้องกันตนเอง แต่ยอมรับความจริงตรงหน้าอย่างสงบ และหันกลับมาถามตัวเองว่า ฉันทำอะไรได้ดีกว่านี้ การรับผิดชอบไม่ได้หมายถึงการแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว แต่มันคือการยืนหยัดด้วยใจกล้าต่อผลของการกระทำโดยไม่หนีไม่ปัดไม่ผลักภาระให้ใคร คนเงียบที่มีพลังมักไม่พูดมากตอนเกิดปัญหา แต่จะเริ่มลงมือแก้ไขทันที พวกเขาเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ต้องการคนที่เก่งในการอธิบายข้อแก้ตัว แต่ต้องการคนที่กล้ารับและเดินหน้าต่อ และในโลกที่เต็มไปด้วยการโยนความผิดคนที่กล้ายอมรับอย่างเงียบๆคือคนที่แข็งแกร่งเกินกว่าจะล้ม 4. รู้จักจัดการอารมณ์ คนที่ดูนิ่งเงียบและสุขุมไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความรู้สึก แต่เขาเลือกที่จะไม่ให้อารมณ์ ควบคุมการตัดสินใจ ในวันที่ใครบางคนโกรธแล้วพังทุกอย่าง คนแข็งแกร่งจะโกรธเหมือนกันแต่เขาจะหยุดเพื่อคิดก่อนพัง เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมานำทาง เพราะรู้ว่าอารมณ์คือสิ่งชั่วคราวแต่ผลของการตัดสินใจจากอารมณ์นั้นอาจส่งผลถาวร เขาอาจเจ็บเศร้าหรือผิดหวังเหมือนใครๆ แต่เขาจะไม่ดราม่า ไม่โพสต์ประชด ไม่สร้างพายุในชีวิตตัวเอง แทนที่จะระเบิดเขาเลือก ระบายออกอย่างมีสติ แทนที่จะประชดเขาเลือก เปลี่ยนความรู้สึกเป็นพลังเงียบเพื่อเติบโต เพราะเขารู้ว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ก็คือคนที่ควบคุมชีวิตได้ 5. มีวินัยในตัวเอง วินัยไม่ใช่สิ่งที่คนภายนอกเห็นในทันทีแต่มันคือพลังเงียบที่สร้างคนเก่งได้จริงในระยะยาว คนแข็งแกร่งเงียบๆมักไม่ได้ทำอะไรหวือหวาแต่เขาทำในสิ่งที่ควรทำซ้ำๆทุกวันแม้ไม่มีใครเห็น เขาไม่ต้องใช้แรงบันดาลใจทุกเช้าแต่ใช้วินัยเป็นแรงขับเคลื่อน เขาไม่รอให้รู้สึกพร้อมแต่ลงมือทำแม้ในวันที่ไม่อยากลุกจากเตียง เขารู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่ผลจากการทุ่มเทแค่วันใดวันหนึ่งแต่คือผลจากการไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ไม่มีแรง วินัยคือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ดูเงียบแต่ใครๆ ก็อยากทำงานด้วยอยากเดินตามเพราะเขามีความสม่ำเสมอและน่าเชื่อถือ คนที่มีวินัยไม่ใช่คนที่เก่งกว่าใคร แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อตัวเอง ต่างหาก 6. ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร หนึ่งในนิสัยของคนแข็งแกร่งเงียบๆคือการไม่เสียเวลาชีวิตไปกับการทำให้ใครยอมรับ เพราะเขารู้ว่า เมื่อคุณรู้ค่าของตัวเองจริงๆ คุณจะไม่ใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อให้ใครมายืนยันว่าคุณมีค่า เขาไม่วิ่งไล่ตามคำชมไม่วัดความสำเร็จด้วยยอดไลค์หรือสายตาคนอื่น ไม่โพสต์ให้โลกเห็นว่าเขายุ่งหรือเก่งขนาดไหน เพราะสิ่งที่เขาทำไม่ได้เพื่อโชว์แต่เพื่อโต และที่สำคัญเขาเข้าใจว่า คนที่ต้องพิสูจน์ตลอดเวลาคือคนที่ยังไม่มั่นคงภายใน แต่คนที่นิ่งและสงบคือคนที่รู้จักตัวเองดีพอแล้วว่าไม่จำเป็นต้องให้โลกอนุมัติ เขาเลือกใช้พลังเงียบเดินไปข้างหน้าแล้ว ให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทน 7. เก็บความลับและรักษาคำพูด คนแข็งแกร่งเงียบๆไม่ใช่คนที่พูดเก่งแต่เป็นคนที่ไว้วางใจได้ เพราะเขารู้ว่าคำพูดคือเครดิต และความลับของคนอื่นไม่ใช่เรื่องที่ควรเอาไปเล่าให้ใครฟัง เขาเข้าใจดีว่าการรักษาคำพูดคือการรักษาความเชื่อใจ และความเชื่อใจนั้นสร้างยากแต่พังได้ง่ายในพริบตา เขาไม่ใช่คนที่จะฟังเรื่องของคนอื่นแล้ว เอาไปเล่าต่อเพื่อให้ตัวเองดูสำคัญ แต่เขาจะเก็บทุกคำที่คนฝากไว้ในใจอย่างเงียบๆ และให้เกียรติทุกเรื่องที่ไม่ใช่ของเขา ในวันที่ใครๆก็พูดมากเสพข่าวไวแชร์เร็ว คนที่พูดน้อยแต่คำพูดมีน้ำหนักกลับกลายเป็น คนที่ใครๆก็รู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่ใกล้ เพราะคนที่เงียบและเก็บความลับเป็นคือคนที่คนอื่นกล้าเปิดใจให้มากที่สุด 8. ไม่รีบตัดสินใจ ความเงียบของคนแข็งแกร่งไม่ใช่เพราะเขาไม่กล้าพูดหรือไม่รู้เรื่อง แต่เพราะเขากำลังคิดและชั่งน้ำหนักทุกทางเลือกอย่างรอบคอบ เขารู้ว่าการตัดสินใจเร็วไม่ใช่เรื่องผิดเสมอไป แต่การตัดสินใจที่เร็วเกินไปโดยไม่คิด คือกับดักที่ทำให้คนจำนวนมากต้องย้อนกลับมาแก้ปัญหา คนแบบนี้จึงไม่รีบไม่สถานต่อแรงกดดันจากภายนอก เขาไม่ตอบโต้ทันทีไม่รีบพูดเพราะอารมณ์ แต่จะให้เวลากับการสังเกตฟังข้อมูลให้ครบมองให้ลึก และตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุผล แม้บางครั้งเขาจะดูเหมือนคนช้าแต่เมื่อเขาตัดสินใจแล้ว สิ่งที่ตามมาคือ ความแม่นยำและความมั่นใจ และนั่นคือเหตุผลที่คนเงียบๆแบบนี้มักพาชีวิตตัวเองไปไกลกว่าคนที่พูดเร็วกว่าคิด 9. มีความอดทนสูง คนแข็งแกร่งเงียบๆมักไม่หวือหวาไม่เร่งรีบไม่เรียกร้องให้ใครมาเห็นคุณค่าในทันที เพราะเขารู้ว่าสิ่งมีค่าที่แท้จริงต้องใช้เวลาในการสร้าง เขาอดทนต่อความเหนื่อยล้าอดทน ต่อคำดูถูกอดทน ต่อความเข้าใจผิด และอดทนต่อความเงียบจากโลกภายนอก แต่ขณะเดียวกันเขายังลงมือทำอย่างไม่หยุดหย่อน เขารู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่ผลลัพธ์ของการทุ่มเทในวันเดียว แต่มันเกิดจากการลงมือทำในวันที่ไม่เห็นผลอะไรเลยซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาอาจล้มบ้างแต่เขาไม่บ่น เขาอาจผิดหวังแต่ไม่หันหลังกลับ เพราะในใจเขารู้ว่า คนที่อดทนได้นานกว่าคือคนที่ชนะในตอนจบ และในโลกที่คนอยากได้เร็วสำเร็จไวเขาคือข้อยกเว้นที่ไม่ต้องรีบแต่เดินถึงเป้าหมายอย่างมั่นคง 10. เรียนรู้จากความล้มเหลว คนแข็งแกร่งเงียบๆไม่กลัวคำว่าล้มเหลว เพราะเขาไม่มองมันเป็นจุดจบ แต่มองว่าเป็นจุดเรียนรู้ที่ลึกที่สุดในชีวิต ในขณะที่หลายคนล้มแล้วรีบลุกกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมโดยไม่ทบทวน เขาจะหยุดเพื่อวิเคราะห์ เขาเงียบเพราะกำลังฟังเสียงของความพลาดพลั้ง ไม่ใช่เพื่อตอกย้ำตัวเองแต่เพื่อขุดเอาบทเรียนล้ำค่าออกมาเก็บไว้ให้ลึกที่สุด เขาเชื่อว่าทุกการพังมีร่องรอยของการเติบโต ทุกการผิดหวังคือโอกาสในการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ และทุกรอยแผลคือหลักสูตรเฉพาะทางที่ไม่มีในห้องเรียน เขาไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มแต่คือคนที่ล้มได้เงียบและลุกขึ้นได้อย่างสง่างาม เพราะเขาไม่ได้เติบโตจากชัยชนะเท่านั้น แต่เติบโตจากทุกครั้งที่เคยพ่ายแพ้ 11. รักษาความสงบแม้ในสถานการณ์กดดัน ในวันที่ทุกอย่างกำลังวุ่นวายเสียงดังอารมณ์ปะทะกันคนที่แข็งแกร่งเงียบๆมักไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังที่สุดในห้อง แต่เป็นคนที่เงียบที่สุดแต่มั่นคงที่สุด เขาไม่ตื่นตระหนกไปกับคนอื่นไม่รีบสวนกลับเพื่อปกป้องตัวเอง เขาไม่ตอบด้วยอารมณ์แต่ตอบด้วย สติ เขารู้ว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ในยามสงบได้นั้นธรรมดา แต่คนที่รักษาความสงบในยามวิกฤตได้นั่นแหละที่ไม่ธรรมดา ความสงบของเขาไม่ใช่ความเฉยชา แต่มันคือพลังภายในที่ฝึกฝนมาอย่างยาวนาน เหมือนภูเขาที่ยืนนิ่งท่ามกลางพายุ แม้จะมีแรงกระแทกรอบตัวแต่เขาไม่สั่นไหว และนั่นคือเหตุผลที่ใครอยู่ใกล้เขาจะรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยแม้โลกกำลังโกลาหล เพราะคนที่นิ่งได้ในยามวิกฤตคือผู้นำที่แท้จริง 12. ไม่พูดมากแต่คำพูดมีน้ำหนัก คนแข็งแกร่งเงียบๆไม่พร่ำพูดไม่ต้องแสดงตัวเก่งในทุกบทสนทนา เขาเลือกพูดเท่าที่จำเป็นและเมื่อพูดคำพูดของเขาจะกระแทกใจคนฟังเสมอ เพราะทุกคำที่ออกจากปากไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆแต่มันผ่านการกลั่นคิดสะท้อนประสบการณ์และมีเจตนาที่ชัดเจน ในขณะที่บางคนพูดเพื่อให้ตัวเองดูเก่ง คนแบบนี้พูดเพื่อเปลี่ยนบางอย่าง เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดหรือกระตุ้นให้ใครบางคนลุกขึ้นได้อีกครั้ง เขาเข้าใจว่าคำพูดคือดาบสองคม พูดผิดอาจทำร้าย พูดมากอาจหมดค่า แต่พูดอย่างรู้คุณค่าของคำคือพลังที่เปลี่ยนโลกได้ และนั่นคือเหตุผลที่แม้เขาจะพูดไม่บ่อย แต่ทุกครั้งที่เขาเอ่ยปากทุกคนจะฟังด้วยความเงียบและเคารพ 13. ไม่อิจฉาหรือแข่งขันกับใครในทางลบ คนแข็งแกร่งเงียบๆไม่เสียเวลามองชีวิตคนอื่นเพื่อเปรียบเทียบ เขาไม่รู้สึกอิจฉาเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เพราะเขารู้ว่าเส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขาเข้าใจดีว่า แสงของคนอื่นไม่ได้ทำให้แสงของเราเลือนรางลง แต่ยิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมีทิศทาง เขาไม่ลงสนามแข่งกับใครแบบดุดันแต่เลือก แข่งกับตัวเองในเมื่อวาน พัฒนาในแบบที่สงบแต่ทรงพลัง เขาไม่ทำเพื่อลบหลู่คนอื่นแต่ทำเพื่อลบจุดอ่อนของตัวเอง คนแบบนี้จะไม่ใช้ความอิจฉาเป็นเชื้อเพลิง แต่จะใช้ความชื่นชมเป็นแรงผลักให้ตัวเองดียิ่งขึ้น และที่สำคัญ เขาไม่ดูถูกคนเก่งกว่า ไม่เหยียดคนที่ยังไปไม่ถึง แต่เลือกที่จะเรียนรู้จากทั้งสองด้าน เพราะคนที่ไม่แข่งกับใครในทางลบ จะชนะด้วยพลังบวกในแบบที่ใครแย่งไปไม่ได้เลย 14. รู้จักตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คนเงียบที่มีพลังไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่คือคนที่รู้ว่าเขากำลังจะไปไหน และกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้เพื่อไปให้ถึงตรงนั้น เขาไม่ฟุ้งไม่หลงทางไม่ทำอะไรแบบตามกระแส แต่เขาใช้เวลานั่งกับตัวเองพูดคุยกับใจลึกๆแล้ว ตั้งเป้าหมายอย่างมีความหมาย เป้าหมายของเขาไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่อยู่บนพื้นฐานของความจริงความถนัดและคุณค่าที่เขาอยากสร้าง และที่สำคัญเขาจะไม่หวั่นไหวแม้จะต้องเดินคนเดียว เพราะเขารู้ว่า เป้าหมายที่ชัดเจน จะนำทางเขาแม้ในวันที่ไฟในใจริบหรี่ เขาไม่พูดโอ้อวดว่าเขาจะทำอะไร แต่ลงมือทำเงียบๆอย่างมีระบบ ไม่หลุดโฟกัสง่ายไม่ไขว่คว้าเรื่องจุกจิกระหว่างทาง เพราะเขารู้ว่าคนที่เดินตรงจะถึงก่อนคนที่วิ่งมั่ว 15 ไม่ขึ้นอยู่กับคำชมจากผู้อื่น คนแข็งแกร่งเงียบๆไม่ต้องการให้ใครมาบอกว่า คุณเก่ง หรือคุณสุดยอด ถึงจะรู้สึกมีคุณค่า เพราะเขาสร้างคุณค่านั้นจากภายในตัวเอง เขาไม่รอฟังคำชมเพื่อเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ และไม่หยุดพัฒนาตัวเองเพียงเพราะไม่มีใครสังเกต เขาเข้าใจว่าคำชมคือโบนัสแต่ไม่ใช่เชื้อเพลิงหลักของชีวิต เขาจึงไม่โกรธถ้าใครไม่เห็นไม่ท้อถ้าใครไม่สนใจ เพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อให้ใครชื่นชม แต่ทำเพื่อให้ตัวเองภูมิใจ และรู้ว่าทุกก้าวที่เดินมีค่าในตัวมันเอง การไม่ยึดติดกับคำชมทำให้เขาไม่หลงตัวเองเมื่อมีคนยกย่อง และไม่รู้สึกไร้ค่าถ้าโลกเงียบใส่ เขามั่นคงไม่หวั่นไหว ไม่ต้องมีเสียงปรบมือก็เดินต่อได้ด้วยหัวใจที่หนักแน่น 16 มีความเมตตาและเข้าใจผู้อื่น แม้จะเงียบนิ่งดูแข็งแกร่งจากภายนอก แต่คนแบบนี้กลับมีหัวใจที่อ่อนโยน และเข้าอกเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้ง เพราะเขาไม่ได้มองเพียงพฤติกรรมของคนแต่เข้าใจเบื้องหลังของพฤติกรรมนั้น เขาไม่รีบตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็น เขารู้ว่าคนบางคนก้าวร้าวเพราะเคยถูกทำร้าย บางคนเย็นชาเพราะเคยผิดหวัง เขาเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่ตอบด้วยความเข้าใจที่เกิดจากการมีใจใหญ่พอจะรับฟัง และแม้ว่าเขาจะไม่พูดเยอะไม่แสดงความเห็นใจออกมาทางคำพูดมากนัก แต่เขาจะอยู่ข้างๆคนที่ล้มเหลวด้วยความเงียบที่อบอุ่น จะช่วยโดยไม่ต้องประกาศ และให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทน ความเมตตาของเขาไม่ต้องพูดก็รู้สึกได้ และนั่นคือพลังที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดนับพัน 17 ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง คนแข็งแกร่งเงียบๆไม่ใช่คนที่ยึดติดกับความเคยชิน เขาเข้าใจว่าทุกอย่างในชีวิตมีวันเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นงานความสัมพันธ์ สถานะหรือแม้แต่ตัวตนของเราเอง เขาไม่ร้องไห้กับการจากลาไม่ยึดติดกับตำแหน่งหรือความมั่นคงจอมปลอม แต่กลับเตรียมใจและฝึกใจให้ยืดหยุ่นอยู่เสมอ เพราะเขารู้ว่า โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แต่คนที่ปรับตัวเก่งคือคนที่อยู่รอดอย่างมีคุณภาพ เขาไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่สะเทือนใจเกินไปเมื่อบางสิ่งจบลง และไม่หยุดพัฒนาเพียงเพราะเคยทำสำเร็จมาแล้ว ในขณะที่หลายคนต่อต้านการเปลี่ยนแปลงคนแบบนี้กลับเติบโตจากมัน เพราะเขาเห็นโอกาสในทุกความไม่แน่นอน และเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนให้กลายเป็นแรงส่งไปข้างหน้า เขาไม่ได้นิ่งเพราะต้านการเปลี่ยนแปลงแต่เพราะเขายอมรับมันได้ก่อนใคร 18 รู้จักขอบเขตและไม่ให้ใครมาละเมิด ความเงียบของเขาไม่ใช่การยอมจำนนแต่เป็นการรู้ขอบเขต เขารู้ว่าอะไรคือพื้นที่ของใจตัวเอง และใครควรเข้ามาได้แค่ไหน เขาไม่ใช่คนที่ยอมให้ใครพูดจาทำร้ายแล้วเงียบเพราะกลัว แต่เขาเงียบเพราะเลือกไม่ตอบโต้ในเรื่องไร้สาระ แต่ถ้าใครก้าวล้ำเกินเส้นเขาก็กล้าจะยืนหยัดอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น เขาไม่ใช่คนเย็นชาแต่เขาไม่ยอมให้ใครใช้ความใกล้ชิดมาเป็นข้ออ้างในการละเมิดสิทธิ์ของเขา เขารู้จักพูดคำว่าพอแล้ว หรือขอพื้นที่โดยไม่รู้สึกผิด และเมื่อเขาวางขอบเขตมันไม่ได้เพื่อกันคนออกแต่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ ให้ยังอยู่ได้ในระยะที่เหมาะสม เพราะคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริงจะไม่ยอมให้ใครทำลายคุณค่าภายในตัวเขาแม้จะดูเงียบแต่เขาเด็ดขาด 19 ทำงานด้วยความตั้งใจไม่ใช่เพื่อให้คนเห็น คนแข็งแกร่งเงียบๆไม่ได้ทำงานเพื่อโชว์ ไม่ได้หวังคำชมหรือเสียงปรบมือ เขาไม่ต้องบอกใครว่าฉันยุ่งแค่ไหน หรือฉันเหนื่อยแค่ไหน เพราะเขารู้ว่า ความตั้งใจไม่ต้องประกาศแต่ผลลัพธ์จะพูดแทน เขาทำงานทุกชิ้นด้วยความละเอียด แม้งานเล็กแค่ไหนก็ให้ใจเต็มร้อย เพราะเขาเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าความภูมิใจในตัวเอง ไม่ใช่ความภูมิใจที่ต้องให้ใครมารับรอง ในโลกที่หลายคนอยากให้คนเห็นว่าตัวเองพยายามแค่ไหน เขากลับตั้งใจทำงานเงียบๆและใช้เวลาสร้างของจริงมากกว่าการสร้างภาพ คนแบบนี้จึงเป็นที่ไว้วางใจเป็นคนที่เจ้านายอยากมอบหมายงาน และเป็นเพื่อนร่วมงานที่ใครก็อยากร่วมทีม เพราะเขาไม่เสียงดังแต่เขาสร้างผลงานที่หนักแน่นและจับต้องได้จริง 20 ยอมรับความจริงแม้ว่าจะเจ็บปวด คนแข็งแกร่งเงียบๆไม่ปฏิเสธความจริง แม้มันจะทำให้ใจสั่นเจ็บปวดหรือทำลายความหวัง แต่เขากล้าสบตากับมันอย่างตรงไปตรงมา เขาไม่หลอกตัวเองไม่บิดเบือนเพื่อให้สบายใจ เขายอมรับว่าเรื่องบางเรื่องเปลี่ยนไม่ได้ แต่เขาก็รู้ว่าตัวเองยังเปลี่ยนวิธีคิดได้เสมอ เขาไม่พยายามหาข้อแก้ตัวเพื่อยื้อ แต่เลือกที่จะรับรู้ความจริงเจ็บให้จบแล้วค่อยลุกขึ้นใหม่ การยอมรับความจริงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการแสดงความกล้าหาญในระดับลึกที่สุด เพราะมีไม่กี่คนหรอกที่จะกล้าเผชิญหน้ากับความจริงโดยไม่หนี เขาอาจจะเงียบตอนล้มแต่เขาจะลุกขึ้นมาอย่างมีสติและแข็งแกร่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา คนแข็งแกร่งเงียบๆอาจไม่ได้เป็นคนที่ใครพูดถึงทุกวัน เขาไม่ใช่คนที่ยืนอยู่กลางเวที ไม่ใช่คนที่โพสต์ทุกความสำเร็จ แต่เขาคือรากลึกของต้นไม้ใหญ่ที่แม้จะมองไม่เห็นแต่ทรงพลัง เขาไม่ต้องตะโกนว่าเขาเก่ง แต่เขาใช้การกระทำเงียบๆซ้ำๆเป็นหลักฐานให้โลกเห็น เขาไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองผ่านคำพูด แต่ใช้ความมั่นคงทางใจพิสูจน์ด้วยคุณภาพที่ต่อเนื่อง ในวันที่คนส่วนใหญ่พูดเยอะตัดสินเร็วตอบโต้แรง คนแบบนี้กลับฟังมากพูดน้อยคิดลึกและลงมือทำจริง ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึกแต่เพราะเขารู้ว่า พลังเงียบคือการควบคุมตัวเองขั้นสูงสุด เขาอาจจะไม่ดึงดูดคนทั้งโลก แต่เขาจะดึงดูดคนจริงๆ เข้ามาในชีวิต คนที่เห็นค่าในความเรียบง่ายความนิ่งความสม่ำเสมอและความจริงใจ ในท้ายที่สุดคนที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ทำเสียงดังที่สุดในห้อง แต่คือคนที่อยู่เงียบๆแล้วทำให้ทั้งห้องเงียบตามเพื่อฟังเขา และคนแบบนี้แหละคือพลังเงียบที่โลกกำลังต้องการ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังการแสดงออกและการแข่งขัน คนเงียบๆที่มั่นคงอาจดูธรรมดาในสายตาใครหลายคน แต่แท้จริงแล้วคนแบบนี้แหละคือ พลังที่นิ่งแต่ไม่เคยหยุดเดิน เขาไม่รีบพูดแต่พูดเมื่อพร้อม เขาไม่รีบแสดงแต่แสดงออกผ่านคุณภาพของการกระทำ เขาไม่วิ่งแข่งกับใครแต่เขาชนะในแบบของตัวเอง ชนะด้วยความนิ่งชนะด้วยวินัย และชนะด้วยความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพราะในท้ายที่สุด ไม่ใช่เสียงที่ดังที่สุดที่จะอยู่ได้นานที่สุด แต่คือคนที่นิ่งที่สุด มั่นคงที่สุด และจริงที่สุด ต่างหากที่โลกจะจดจำ แล้วคุณล่ะ อยากเป็นคนที่พูดดังหรืออยากเป็นคนที่ใครๆก็เงียบเพื่อฟัง ขอบคุณที่รับฟัง และถ้าคลิปนี้สัมผัสใจคุณ อย่าลืมกดแชร์ให้กับใครสักคนที่คุณรัก เพื่อให้เขาได้รู้ว่า ความเงียบที่มีพลังคือความกล้าที่แท้จริงของชีวิต แล้วคนไหนเลือกที่จะเงียบแบบไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ